พุทธเจ้าบอกการแก้ปัญหาใดก็ตาม อกุศลต้องเสื่อมกุศลต้องเกิด ไม่ใช่แก้ปัญหาไปแล้วอกุศลเจริญกุศลเสื่อมบอกว่าการแก้ปัญหานั้นไม่ดี นั้นหลักการที่จะคิดพูดทำก็คือหนึ่งอย่าเบียดเบียนตนเอง สองอย่าเบียดเบียนผู้อื่นสามเป็นประโยชน์ตนและสี่เป็นประโยชน์ผู้อื่น นั้นถ้าใครคิดการแก้ปัญหาโดยให้สี่เหตุผลนี้ครบถ้วนบริบูรณ์ได้นั่นคือสุดยอดของการแก้ปัญหา และจะไม่มีใครสามารถตำหนิการแก้ปัญหาของโยมได้ นั้นทุกคนในที่ประชุมเสนอมาทั้งนั้นนะผมอยากจะแก้อย่างนี้แก้อย่างนี้ ทุกคนต้องหามุมมองหนึ่ง คุณและโทษมีอะไรบ้าง ทุกวิธีมีคุณมีโทษทั้งนั้น พระเจ้าบอกในโลกนี้มันมีอัสสาทะคือรสอร่อยและมันมีอาทีนวะคือโทษ ไม่มีอะไรที่มีคุณอย่างเดียวมีโทษอย่างเดียว แต่มันต้องชั่งน้ำหนักว่าอันไหนมากอันไหนน้อย วิธีการนี้คุณประโยชน์มีมากแค่ไหนโทษมีไหม วิธีนี้คุณประโยชน์อันไหนมากมีโทษแค่ไหนเอามาชั่งน้ำหนักกัน งั้นเราเลือกเดินวิธีนี้ทุกคนจะรู้ไปพร้อมๆกันขณะที่ทำเนี่ยรู้ทุกคนรู้ว่าผลเสียตรงนี้จะมีแต่พอรับได้ ผลดีตรงนี้มากกว่า เอาตรงนี้ทำไป จะไม่มาปกปิดความไม่ดีเอาไว้เปิดเผยทุกคนจะรู้ แต่ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ทำแล้วมันมันราบรื่นราบเรียบไปหมด เราต้องมีผลกระทบบ้างเป็นธรรมดาแต่ผลกระทบอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ และทุกคนทั้งองค์กรก็จะเข้าใจไปพร้อมๆกัน อย่างนี้ อันนี้คือประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้รับ